คนมาแล้วนะคะ เอฟ ซี ลุงมาแล้ว
เสือได้แล้วบ่อ้อมแล้วบ่
โอ้นี่เฮ็ดงานเป็นยังบ่นี่นะ โอ้ท่าเงียบบ่นี่นะ
มันสลาดเนี่ยมันเอาวงลอยก็
เอาอยู่มุ้งน้อยก็มุ้งบ่ ตลาดเนาะ
ชักเงินชักทองนะ มาให้กำลังใจ
พ่อมาจากแอฟริกาที่ไหนเนาะ เอาเก็บแล้ว เอานี่เก็บนี่
เข็มอย่างน้อนั่น
สบาย
เข็มอย่างไงเถอะลุง เจออะไรนะ
ไปแล้ว
แม่ออฟโดน
แม่ออฟเจอรางวัลที่หนึ่งเมื่อกี้
แกได้รางวัลที่หนึ่งแล้วแม่ ไอ้พ่อพ่อนิ่มบอกว่า เช็คยุบบอมาสั่น
นี่ยังนะ
ได้เอาไปโลซับนิ้วก้อยนี่มันนะ
โอ้โหตามเราเมื่อกี้
โอ้ยว่าบาปเนาะ
ออกไปเสีย โอ้ย เนาะเอาก็ได้เนาะ บอกให้คนไปก็ถึงทางเลย
ไปมาถึงว่าหัวดำพ่อเลย
โอ้ย ไม่ได้
เข็มเข็ม
เงินหน่อย
อ๋อแตง
โอ้ย เดี๋ยวหัวรองแต่เหล็กมันหล่นมา บึ้ม
ลากลากไปเส้นมาครับ แล้วใช้เหล็ก สอง
ก็น้อยใส่ครับ
แต่ว่าคุณถามได้มันนอกแล้วว่าเราหยิบเราเอาลากไปใส่ ลาก
ถ่ายทำอยู่
ตัวเดียว
ฮะ
อยู่เสียงตีเลยนะ
โอ้ยเนาะ
คอน
ใช้เหล็กก่อน
คอนสั่น
บ่ ตอนมีเดี๋ยวคอยมีแต่หากิน นี่โอกำลังลง แต่ได้หอดสิบอยู่ สิได้สุประมาณแปดนี่แหละ
โอ้ไม่ต้องทำหรอก
ร้อนแล้วร้อนแล้ว
นี่อันนี้อันนี้บอก
อันนี้มาจากไหน
อันนี้ก็มาจากตรงนี้แหละที่เอาออกเมื่อกี้ไง ว่ามันไม่ใช่ก็เลยเอา เหลือไปหาอยู่คุณ
แปดเด้อแปดแปดแปด
แปดแปด แปดแปด
เกิดอุบัติเหตุ
นะ ลุงก็มาช่วยดูนะคะ เอฟ ซี ลุงมาดูว่าใครทำมั่งไม่ทำมั่งนะลุงก็มาให้กำลังใจสวนะทีมสวนะคะ
โดนเต็มเต็ม เกิดอุบัติเหตุแม่ออกโดนเต็มเต็ม
ก็ฝากดูคลิปให้พวกเราด้วยนะคะ สวตาไม่ดี โอ้ยพี่น้องเอ้ย แดดร้อนมากเลยนะคะ เอฟ ซี เสือพาไปก็ไปหา number นะคะ ไปหาเบอร์มาใส่ป้าแตนก็อยู่นู่นนะคะเพราะว่าป้าแตนก็ทำตุงอยู่ทางโน้นนะคะ นี่ป้าแตนอยู่นี่นะคะ ทำตุงนะป้านะคะทำโอ้ย เอฟ ซี มานะคะนี่ เอฟ ซี มาขอพรปู่ปาริจิตนะคะ อันนี้ดูป้านะคะ
ถูกแล้วใช่ไหม ถูกแล้วประชาชน อันนั้นมันเก้า
ให้ดูป้านะคะ เอฟ ซี ซูมไกลมากเลยนะ เพราะมันอยู่ไกลเนาะยายก็เลยซูมให้ดูนะคะ มันก็เลยขาวนิดนึงนะคะ
เออ
ป้าก็พาแอดมินทำตุงนะคะพวกเราก็ทำ อ่าฉัดอยู่ทางนี้นะคะ
บัตรไปไง
ไม่ได้สบายใจแน่
อืม
สบายใจ
ทำคนละหน้าที่นะป้าก็ให้กำลังใจแอดมินอยู่ทางนู้นกับบอสนาทีนะคะ กับแอดมินนะคะ ลุงพลก็มาให้กำลังใจพวกโซทีมงานสว ทีมงานสวนะคะ เอฟ ซี นะคะ ลุงก็มาดูพวกเราว่าทำได้แค่ไหนแล้ว ป้าก็ดูทางนู้นว่าตุงจะเสร็จหรือยังนะคะ
แถวเลยเนี่ยในคลิปนี้
มันน่าจะไม่ตรงหรือเปล่าเลขสิบสามเมื่อไหร่
ให้ดูสองจุดเลยนะคะ จุดที่ทำงานนะคะ
หลักแล้วมันจะต้อง
เพราะว่าวันนี้ทำงานหลายจุดเลยนะคะ แต่เราก็ไม่ได้ไปเนาะ หน้าที่คนละหน้าที่เนาะ ลุงหว่างก็อยู่ทางนู้นนะคะ กับไทยบ้านนอกนะคะ
สิ
แสงหน่อยนึงเลย
สิบสาม
สามถูกแล้ว
เนี่ยเนี่ยดูดูผลงานดูผลงานออฟ
สามถูกแล้ว
จริงๆมันขี่กันแล้วแต่ว่า
ทางนี้สวก็ช่วยกันทางนี้อีกนะคะนี่ นี่นะคะ ทีมสวนะคะ
เย็บแล้วไปทางนั้นจริงๆมันขี่กันเรียบร้อยแล้ว
จุ่มกันอยู่ตรงนี้นะคะ ที่จุ่มนะไม่ได้จุ่มอะไรนะคะ จุ่มหลงหลงหน้าหลงหลังเด้อพี่น้อง
เออบ่แม่นผู้สาว
ยายสมอนเสริมน้ำเย็นนางรำนะ
หาน้ำแข็งมาให้กินนะ
โอ้ โอ้คือบ่ตอบครับตอบแน่เนาะ
เข็มหายแล้ว
คิดดี แต่นางรำดิ เอาไปนางรำบ่อย โอ้ย
ดูแล้ว พอหมุนยังคะ
หมุนได้แล้วบอก
เหมือนตึ๊บเลยคนที่ชมนะฮะตอนนี้นะวินวินมึนมึนนะฮะ
หาแปดยังไม่เจอเหรอเสือ
นี่ไงน้ำ
ให้แล้วให้แล้วเมื่อกี้น่ะ
น้ำเปล่า
อยู่ทางนี้มันได้ประกบเป็นหมุนก้อน มันไปเองมันตันเดียวอ๋อมันไปเองว่ะ
เรียกอะไร
เลขหก
เลขหกก็มันมันมันมีของฉากหกชั้นไอ้ฉากเจ็ดชั้นไม่ใช่นี่เลขเก้า หนึ่งสองสาม เก้านี่ไง นี่ไงรู้แล้ว มาปุ๊บรู้แล้วว่าพอดี ไอ้เดี๋ยวจับดูดิ นี่ไงเป๊ะเป๊ะเลยเน่าเลยครับเน่าเลย อันนี้หมายเลขแปดต้องหาเลขแปดให้เจอ
นี่ไม่มีเลขต้อง
เลขแปด
โอ เอฟ ซี มาเยอะแยะเลย
เลขแปด
เอฟ ซี มาเยอะเลยนะคะ
ไม่ใช่อันนี้เป็นเลขสามนี่ไงเลขสามของต้นเล็ก
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ